เมืองตรงนี้เป็นเมืองที่ถูกทิ้งอะนะ ไม่มีใครรู้จัก เศษซากโบราณสถานที่นี่เนี่ยในสงครามอินโดจีนเนี่ยอเมริกาไม่รู้เอาอะไรไปบ้าง เหลือแต่ซากโบราณแล้วยังเหลือหินก้อนนี้อยู่ก้อนหนึ่ง นะซึ่ง
แล้ว ใกล้โบราณแถวนี้อยู่ตรงประมาณตรงไหน
เห็นก็น่าจะแถวนี้
ที่เดียว
แถวนี้เคยขุดพบค้องฉาบโบราณปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง
แล้วกับ
คือท่านผู้ครองท่านเก่านะคะท่านยกให้นี้ไปแล้วก็เจ้าหน้าที่เองเคยขุดคือฝันแล้วก็ไปขุดพบไขกระดูกด้วย
ครับ
ก็มีก็เอาไปวัดกันแล้วก็ชาวบ้านแถบนี้เนี่ยในพื้นที่ตัวเองเคยมีคนบอกว่าขุดไม่ได้เขาบอกว่าเนี่ยตรงข้างๆจะเอามาทำพิพิธภัณฑ์กันไหมเขาก็กลัวของก็จะหายหรือว่ากลัวจะโดนยึด เพราะเราไม่แน่ใจว่าชาวบ้านก็ไม่แน่ใจว่ากรมศิลปากรจะมายึดคืนไปไหมเขาก็เสียดายบอกว่างั้นต้องเดี๋ยวให้เขาพร้อมกันเพิ่งประชุมกับกำนันมานะคะบอกว่าทำยังไงเราจะมาฟื้นที่นี่จริงๆมีร่องรอยหลายจุดนะคะตามหมู่บ้านต่างๆอย่างเช่นที่เกี่ยวโยงกับประวัติวันก่อนที่ไป บ้านดงดานคือมีหินดานเขาก็บอกว่าตรงนี้เป็นหางจระเข้ที่อยู่ในประวัติของสินชัยเหมือนกัน
สินใส่
แถวๆนี้ถ้าเกิดโยงคิดว่าถ้าโยงหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านให้เขาลื้อขึ้นมาเนี่ยก็สามารถเป็นจุดท่องเที่ยวได้
คือไปไปมาๆเนี่ยเราชูสินไซว่าเป็นมหากาพย์ของชาติเนี่ยจริงๆแล้วสินไซเริ่มต้นที่นี่ แล้วก็
นี่เราจะชิงกับเขาอีกแล้วเหรอ
เราไม่ชิงกับเราจะเล่า
เรากำลังสร้างไมตรี
ต่างคนต่างเขียน
เราจะสร้าง
สองฝั่งโขงอยู่นะ
ต่างคนต่างเขียนเชื่อมกัน
ไมตรีสองฝั่งโขงว่า เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันไง ในขณะที่เขาสินไซเขาอยู่ที่เมืองเขาอยู่นี่ไง
เราต้นกำเนิดสินใจ
เรื่องของสินไซคือเรื่องของเจ้าชายคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาในเมือง PengJan แล้วก็ ไปผจญภัย
ใช่เพราะว่า
ซึ่งก็คือข้ามแม่น้ำโขงไปนั่นเอง
มันก็ มีเกาะแก่งตรงนั้นที่เป็นเกี่ยวกับสินชัยอยู่ทางลาวอยู่ด้วยแล้วก็มีภูเขาควาย
นะ
เรื่องสินไซที่สนุกมากเป็นมหากาพย์เรื่องหนึ่งของ อาเซียนก็ว่าได้
นะ
ถ้าเราดันขึ้นมานะ
อาจารย์ถกนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์บอกวัฒนธรรมหินตั้งหินหมั่งจากเมืองโบราณ สารคดีของคุณนั่นแหละ ตกลงว่า ไอ้เสมาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรด้วยความตั้งใจของท่านไหนนะ
ท่านดูสองด้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าดูเนี่ยเดี๋ยวอีกฝั่งจะเป็นเหมือนดวง เป็นดวง
มันก็
ศาลหลักเมือง
มันคือการ
หรือเป็นใบเสมาของโบสถ์
โบสถ์วัด
ศาลหลักเมือง
เป็นไร
มันคือสัญลักษณ์ของวัด สัญลักษณ์ของศาสนสถาน
ก็ต้องมีหลายใบอะสิ
เยอะแยะเลย
เพราะถ้าเป็น
มีทั่วไป
แต่ว่า
ตับ
ที่เห็นด้วยว่าจะใช่ของวัดหรือเปล่าเพราะว่าเจอเหรียญ แล้วข้างหลังถ้าดูดีๆโทษนะคะโทษนะคะ
มีดวง
โอ้
มีสัญลักษณ์
มีสัญลักษณ์เหมือนดวงเนี่ยถ้าเกิดอันนี้ไม่ทราบเนาะเคยถามว่าบางครั้งเป็นดวงเจ้าเมืองหรือเปล่า ที่อยู่ตรงนี้
ผมครับว่าเป็นเสาหลักเมืองหรือเปล่า ช้าๆนะครับจากการที่คุณบรุณทฤษฎีตั้งเสาหลักเมือง ทฤษฎีชีวะเนี่ย มันกลายมาเป็นอันนี้ไหม อย่าลืมแล้วก็ปนๆอยู่นะ
นั่น มันก็อาจจะปน
แต่ละคนใช่
ลองดูด้านหลังนะคะดูดีๆนะคะ
แต่โดย เนื้อแท้พื้นเดิมนะไม่ใช่
จะมีเหมือนดวงอยู่
ผมว่ามันคือวัด
ก็อย่า
อย่างนั้นทำอะไร
งชัดเจนที่สุพรรณเนี่ยนะ
ค่ะพี่ค่ะเราเท่าที่ทราบคือมันค้นพบมานานหรือยังอะคะเอามาตั้งสักการะตรง
ศาลหลักเมืองเขาอ่ะ ก็คือ
นานๆแล้วค่ะมีการขุด
เนี้ยค่ะ
เทวรูปของพราหมณ์อ่ะ
พบทางนู้นน่ะ
ของฮินดูอ่ะ
พี่จำจุดไม่ได้ต้องถามชาวบ้านทีก็เอาชาวบ้านเก่าๆเนี่ยมาคุยได้
แต่คนจีนขึ้นเต็มเลย
แล้วมันมีไอ้
แต่แถวนี้ เนี่ยเห็นไหมคะข้างบนสุดๆนะคะ
แต่ผมนึกถึงที่ศาลหลักเมือง
จะขึ้นไปและสองด้านไม่เหมือนกัน
พระแดดสองอย่าง
และถ้าดูฐานบัวข้างล่างก็
อ๋อวงกลมตรงนั้น
คือใช่
ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็คือ PengJan พระแดดสมยางก็เป็นเมืองร่วมสมัย
ข้างนี้จะเป็น 3 ชั้นแต่ฝั่งนู้นเป็น2 ชั้น
ข้างบนนั้น
เป็นสมัยนครรัฐ
สมมติว่าเป็น
ที่เป็นวงกลม
ของ
ดวงเหรอ
ใช่ไหมคะ
เป็นดวงค่ะ
เหมือนดวงเมืองใช่ไหม
ค่ะเหมือนดวงเมืองหรือดวงของเจ้าผู้ครองเมืองประมาณนี้
ไม่รู้ว่าผมว่าเป็นทฤษฎีเสาหลักเมืองว่ะ
น่าจะ น่า
อันนี้
เถียงกันเรื่อง
เพราะว่าเมื่อกี้
จริงๆ
พอดีเมื่อกี้เจอกับผู้เฒ่าคนหนึ่งเธอบอกว่าเป็นจริงๆอ่ะเป็นศาลหลักเมืองแต่เราก็ไม่รู้ว่าท่าน
เราไม่รู้ไงคะอย่างนี้
ค่ะ
ฮะ
ต้องมาเพราะว่าเจออยู่ใบเดียว
ค่ะ
คือ
ใช่
เฉพาะอันนี้นะคะเฉพาะด้านนี้
จริงๆจริงๆเรามาจุดประกายเมืองนี้กัน
ดีแล้วล่ะผมอยาก
แล้วเดี๋ยวฝากให้
โอเคช่วยกันเขียน
ไปหาคำตอบ
นักโบราณคดีไปศึกษาต่อ
ลองมาไม่แน่ท่านอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำให้ตำนานนี้เป็นจริงขึ้นมาเพราะว่าตำนานเมืองนี้ก็คือล่มมาทิ้งแล้วบอกว่าจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง
แต่จริงๆยากมาก
ที่ล่มเพราะอะไร เล่าเป็นตำนานมีไหม
เข้าใจว่าล่มเนี่ยมัน
น้ำมามากโรคระบาด
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลากหลาย
ถูกตี
เราไม่รู้ว่าอะไรน่าจะเป็นสงครามรบกันเองในสมัยนั้น
คือเป็นสงครามภายใน
ครับ คือ
ล้างเมืองเลยหรือย้ายเมือง
ในที่สุดแล้วย่านนี้ถูกขอมเข้ามายึดครอง
ของ
แล้วเขาก็เล่าให้
หมดเลย
ช่ว
ฟังว่า
ฮะ
ง
ชาวบ้านแถวนี้คนแก่
ช่วงเจ็ดละ
18 19 12เลยเหรอ
12
อาจารย์สมปอง
ฮะ
แต่เมืองนี้ไม่ใช่เมืองขอม
เก็บรับไปเก็บไปศึกษาหน่อยสิแล้วบอกผม
เดิมไม่ใช่เมือง
12
ไม่ใช่
ขอมใช่ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่เมืองขอม
เกินคติปัญญาค่อย
เมืองขอม
แล้วขอมเข้ามา
ต่างๆไม่สามารถมาได้
ยายไปติดทอง
คือขอมเข้ามาเนี่ยคือเรื่องผาแดงนางไอ่เข้ามาละ
อ่า
ผาแดงนางไอ่นี่คือสงครามระหว่างขอมกับลาว
อันนี้
กับคนที่อยู่ไม่ใช่
ต้องหาคนพิสูจน์ค่ะนี่เราก็บอกตามความเห็นของเราแต่ละคนมีความเห็นแตกต่างกันไปเพราะว่าเราก็ยังไม่ลึกซึ้งกัน
ใช่ใช่มัน ใช่ใช่ ในที่สุด
ต้องเอานักมานุษย์มาคุยด้วย
อันนั้นชาวบ้านเป็นคนค้นพบ
ต้องมาคุย
ถูกไหมคะ
ไอ้เจหนูพี่
ด้วย
แล้วก็
ฝากไว้อันพี่ตื่นเต้นมาก ช่วยกันเน้นให้ความสำคัญฟื้นเมืองนี้ขึ้นมาให้มันจ้า มันน่าขายมากเลย ในแง่สินค้าน่าสนใจมาก
เพราะว่าก็ตามตำนานว่าเมืองนี้จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
ก็ตอนที่คุณมาอยู่นี่มั้ง
ด้วยลูกหลานที่มีสัมมาทิฏฐิ
เรา เรา ต้องมาช่วยกันมองว่าเราจะฟื้นด้วยวิธีการใดเช่น
ใช่ค่ะก็คือ
การท่องเที่ยวแบบเชิงพาณิชยกรรมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะมาเรื่องของ เชิงนิเวศแล้วก็เชิงมนุษยวิทยาเช่นเราอาจจะชูประเด็นว่า คนไทยจริงๆมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าตรงนี้ก็จะโยงไปถึงทางของ PengJan ได้ด้วยไปถึง
คุณจะทิ้งว่างั้นน่ะ
ใช่ดู
ตรงปักค่าเนี่ยก็จะมีจุดที่เกี่ยวเนื่องกับตำนานทางนี้อยู่ ก็หลายจุดที่จะได้ในโซนนี้หมดเลย
ค่ะเพราะว่ามองในเรื่องของตั้งแต่สมัยทวารวดีมันก็มองได้ว่าตรงนี้เนี่ยเคยรุ่งเรืองมาก่อน
ได้หลายจุด แล้ว
อันนี้ชาวบ้านเป็นคนขุดเจอเอ๊ะหรือว่ายังไงคะเจอยังไงคะ
ถวาย
มีการขุดขึ้นมามันก็ ไม่ทันสมัยนะแต่ทราบมีการขุดน่าจะเป็นการปรับพื้นที่ของเพราะตรงนั้นก็จะเป็นหมวดการทาง แล้วก็เป็นโรงเรียนประชาบดีเราปรับพื้นที่แล้วก็มีการเจอกันขึ้นมา แต่ที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ตอนที่มีพิธีต่างๆ เนี่ย วันที่ทำเหรียญโทษนะคะทำเหรียญท่านเนี่ยขึ้นมาห้า
อืม อืม
เสาห้าเมื่อกี้เนี่ยแถวนี้ไฟดับหมดเลย
นะ
อืม
รอบๆยกเว้นในนิคม
เห็นไหม นี่ลูกศิษย์ท่านทวีปนะเนี่ยเราเชื่อเรื่องนี้
ฝนตกหมดเลย เชื่อ
ท่านทวีป
เชื่อ
ท่านทวีปนี่เป็นเจ้าเมืองPengJan เก่าแง่เลยเว้ย
เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเอามาประดิษฐานให้สักการะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อยู่สุราษฎร์ อยู่ยะลามาดังอยู่นี่เว้ย